กินดับร้อน เราจะให้เด็กๆในสวนน้ำมาร่วมด้วยช่วยกิน The Gang จะต้องแจกไอติมให้หมดทั้ง2 pot The Guest จะต้องแจกแตงโม1ลูกกินให้หมดเอาเด็กๆมาเข้าแถวกันเร็ว
เอาแถวลูกเร็วแตงโมเร็ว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  น้องครับแตงโมลูก ใครกินแตงโมลูกกินหมดแล้วลูกนะ กินหมดนะครับ
อ้าวกินไอติมมาคะใครอยากกินไอติมเปล่า
กินหมดนะครับกินหมดแล้วลูกนะกินหมดอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอยู่นี่ก่อน อยู่นี่ลูกอย่าไปไหนนะ กินหมดแล้วลูกกินหมดนะ กินหมดนะครับ
เฮ้ยแกะไม่ออก
นะเหรอพี่ว่าแล้วกี้นี่กินหมดนะ
เฮ้ย แกะไม่ออก
ไอติมกับแตงโมน้องเลือกอะไร
กินหมดนะกินหมดนะลูก
มือสกปรก
อ่ะกินหมดกินหมดแล้วลูก
ค่ะขอบคุณค่ะ
กินหมดลูกกินหมดนะ
ไอติม
ไอติมทานเลยนะคะ
กินหมดแล้วลูกนะ
ไอติมค่ะไอ
น้องกินติม
ช้าหมดแล้วตอนนี้เหลือ
ติม
กินหมดเลยกินหมดนะครับ
2 คนแล้วเหลือ 2คนแล้ว
เฮ้ยมันเหนียวมากเลยอ่ะ
กินหมดแล้วนะว่าแล้วลูกกินหมดนะลูกนะ นะว่าแล้วกินหมดลูกอ่ะ เร็ว
เล่นหน่อยนะคะ
ช้าหมดนะไอติมช้าหมดแจกฟรี
ไอติม
ไอติมค่ะไอติม
เก่งมากแตงโมช่วยชาติลูกอ่ะกินเข้าไป ไปเรียกเพื่อนมาช่วยกินเร็ว
แตงโมไม่อร่อยมากินไอติมแทนได้นะน้อง
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ให้ไอติมหมดแล้วมากินแตงโมต่อ
ไอติมค่ะเย็นๆค่ะแตงโมไม่อร่อยอ่ะค่ะ
กินหมดแล้วลูกนะกินหมดแล้วครับกินหมดนะรู้ป่ะ
ไอติมดีกว่าเยอะเลยค่ะ
มาดูเทคนิคการกินของแต่ละทีมครับ ตอนนี้ฝั่ง The Guest ของเราแทะแตงโมแทบจะไม่เหลือเปลือกกันเลยทีนี้เด็กๆกินเท่านั้นไม่ใช่หรอครับเอาวันแล้วแกก็อ้ำคำโตเลย ส่วนน้องคนนี้ท่าทางคงโดนบังคับมา เอามาดูกันนะครับว่าใครจะกินดับร้อนได้หมดก่อนกัน
อีกแล้วแล้วแตงโมแล้วแตงโม โอ้โห สุดยอด โอเค
ผ่านไปแล้ว 3 ด่านดับร้อน ตอนนี้คุณบอลนำไปแล้วที่ด่านสุดท้าย กลิ้งดับร้อนกับบอลลูนพิฆาตที่จะต้องใช้กำ